เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลครับมาจากช่อง Field on Feet นะช่องที่จะพาเพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆด้วยรองเท้าสุดเฟี้ยวอ่าวันนี้ไม่ได้ on feet ไหน on feet ที่บ้านเพราะอะไรเพราะหยุดเชื้อเพื่อชาติครับผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนะถ้าไม่มีธุระออกไปข้างนอกเนี่ยอยากให้อยู่บ้านกันนะครับผมดูคลิปผมในบ้านเออวันนี้นะครับผมเป็นรายการใหม่ครับผมรายการ HEAR to Hype ครับผมเราจะมาเฮียกันเรื่องต่างๆในวงการ sneaker เพื่อเพิ่มความ hype ในตัวคุณอ่าวันนี้เนี่ยมาในหัวข้อของคนที่ collaboration กับ Nike เพื่อลองนึกดูคนที่ collab มีใครบ้างครับผมก็จะมี Virgil อ่ามีคนที่ Fear of God ผมจำชื่อไม่ได้แต่วันนี้ไม่ใช่สองคนนั้นครับผมวันนี้เนี่ยจะเป็นศิลปินนักร้องนะครับผมที่ทำพวกเสื้อ streetwear ผมเป็นแฟนตัวยงของเขาเลยล่ะคนนั้นก็คือ Travis Scott ครับผมเพื่อนๆเนี่ยน่าจะลองสังเกตในคลิปของผมเนี่ยก็จะมีทั้งคอนเสิร์ต Travis เนี่ยที่ผมไปดูมาในเกม Fortnite ซึ่งผมมันดีมากเลยนะมันดีมากจริงๆผมรู้สึกประทับใจมากเพราะ Travis เนี่ยยังไม่เคยมาประเทศไทยเลยก็ต้องดูในเกมเอาเนาะส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยก็จะเป็นเสื้อในอัลบั้มของ Jack Boy นะลองกดดูได้เลยนะครับผมลองไปดูกันผมมีทั้งวิธีบอกค่าภาษีที่จ่ายเข้ามาว่าผมจ่ายเท่าไหร่จ่ายที่ไหนซื้อยังไงผมบอกในคลิปนี้หมดเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เนี่ยเข้าไปซื้อนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดในหัวข้อของ Travis Scott ที่ collaboration กับ Nike ที่เป็นรองเท้าออกมาขายจริงๆไม่ใช่ข่าวลือนะครับมีทั้งหมดกี่คู่อ่ะผมให้เพื่อนๆทายมีกี่คู่ครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมทั้งหมดเนี่ยที่ขายออกมาเนี่ยอิงจากเว็บใน StockX นะมีทั้งหมดสิบคู่แล้วนะเพื่อนๆเนี่ยถ้านึกในโมเดล Travis Scott เนี่ยก็จะมี Air Jordan วัน High นะครับผม Air Force One Low ที่เป็นสีขาวก็จะมี Air Jordan Low เออที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงประมาณนี้ถูกไหมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดสิบคู่แล้วผมมั่นใจว่าหนึ่งคู่ในสิบคู่เพื่อนๆบางคนยังไม่เคยเห็นเพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นผมมาดูผมยังงงเลยว่าเฮ้ย Travis มันทำกับโมเดลตัวนี้ด้วยเหรอแล้วราคาเนี่ย Travis เนี่ยส่วนใหญ่ราคารองเท้าที่ collaboration กับ Travis Scott เนี่ยจะเกินหมื่นทุกครั้งคู่นี้ไม่ถึงหมื่นอ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยดูให้จบแล้วเดี๋ยวจะมีบอกอยู่แล้วนะครับผมเจอสักคู่แหละเชื่อผมเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับผม let's go มาที่คู่ที่หนึ่งครับผมคู่ที่หนึ่งเนี่ยเป็นโมเดลที่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเจอแล้วล่ะเคยเห็นผ่านตาของเราเพราะมันสวยมากๆเลยนะเป็น
Okay.
Air Force One Low Travis Scott นะครับผมเป็น Air Force One หนึ่งร้อยนะตัวนี้สีเป็นสีขาวอย่างเดียวนะขาวนวลเลยนะครับผมวัสดุเนี่ยจะเป็นผ้าใบนะจากที่ผมรู้จากรูปเพราะยังไม่เคยจับตัวจริงนะครับผมจะเป็นผ้าใบนะครับผมความเด่นในตัว Air Force One ของ Travis Scott คู่นี้เนี่ยความเด่นของมันเนี่ยคือ swoosh เป็นสีเงินประมาณโครเมียมเล่นกับแสงดีมากแล้วก็ ประเด็นของมันเนี่ยคือมันสามารถเปลี่ยน swoosh ได้ เออเฟี้ยวละมันจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกครับ เราสามารถดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยน swoosh ที่เขาแถมมา ก็จะมีเป็นลายไฟ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนลายเพชรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ประมาณลายเพชร เราสามารถเอา swoosh ทั้ง สาม อันเนี่ยมาแปะในทีเดียวก็ได้ เป็นตั้งๆ เออผมมีรูปให้ดู ผมคิดว่ามันสวยมากแล้วก็น่าเอามารีวิว ตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อคู่นี้อยู่ ซึ่ง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้เนี่ย ตัว upper ของ Air Force One Travis Scott เนี่ยจะมีโลโก้ของ Cactus Jack นะครับผมที่เป็นค่ายเพลงของ Travis Scott เองนะครับผมตัวข้างหน้าเนี่ยที่เป็นแท่งเงินเนี่ยที่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะเขาเรียกว่า grill ก็คือฟันเหล็กของศิลปินฮิปฮอปชอบใส่กัน Travis Scott เนี่ยได้เอา grill เนี่ยมาใส่ในรองเท้า แล้วผมว่ามันดูสวยมากเลยนะอืมมันมันดูเข้ากันและลงตัว สีเนี่ยแต่งตัวง่ายมากสีขาว แล้ว swoosh เนี่ยก็มีให้เปลี่ยนทำให้ colorway ของรองเท้าเนี่ยมีการหลากหลายมากขึ้น mix and match ได้พื้นรองเท้าเนี่ยเป็นพื้นยางสีเหลืองนะ ก็ตัว midsole เป็นสีขาวยางปกตินะครับผมคู่นี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยวันที่ที่สองเดือนสิบสอง ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นคู่แรกที่ Travis Scott collaboration กับ Nike นะครับราคาเนี่ยราคาป้ายของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยจะลองคูณเลยนะ อันนี้ขอคูณ สามสิบสอง นะครับ ไม่ได้เป๊ะ เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท ถ้าคุณซื้อราคาป้ายในวันนั้น และถ้าเราจะซื้อวันนี้นะครับผมขออิงจากราคาที่ขายล่าสุดของเว็บ StockX นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญถ้าเอามาคูณกับ สามสิบสอง เนี่ยก็จะเท่ากับ สี่หมื่นแปดพัน บาทโคตรจะแพง เป็นรุ่นที่เปิดตัวกับ Travis Scott ด้วยแหละ แล้วก็ความสวยงามเนี่ยมันสวยจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ สอง กันเลยครับ โอเคครับผมมาถึงคู่ที่ สอง กัน คู่ที่ สองเนี่ย
Okay.
Nike Air Jordan โฟร์ Retro Travis Scott นะครับ Cactus Jack เป็นสีฟ้า คู่นี้เนี่ย Travis Scott ใส่ใน เอ็ม วี ของ Sicko Mode ตัว detail ของมันเนี่ยผ้าส่วนใหญ่เนี่ยจากที่ดูนะจะเป็นหนังกลับจะออกสีฟ้า
Okay.
colorway เนี่ยจะเป็นสีฟ้าตัดสีดำมีสีขาวกับสีแดงเล็กน้อย ความเป็น signature ของมันที่เป็น Travis Scott เนี่ยก็คือข้างหลังรองเท้าเนี่ยปกติจะเป็นโลโก้ Jumpman กับโลโก้ Nike Air หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้จะเป็นโลโก้ Jumpman ข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลโก้ Cactus Jack ค่ายเพลงของ Travis Scott ซึ่งผมคิดว่ามันดูสวยมากเลยนะ การที่เอาสี colorway สีฟ้าสีดำเนี่ยเป็นสีที่แปลกใหม่เหมือนกัน แล้วก็ตรงสีดำเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนสะบัดสีฟ้าใส่เข้าไปเป็นหยดๆอ่ะซึ่งดูสวยมาก เชือกที่ให้มาเป็นสีดำนะครับไม่มีเชือกเปลี่ยนเนาะ signature อีกอย่างหนึ่งก็คือในลิ้นรองเท้าของตัว Air Jordan โฟร์เนี่ยข้างหนึงเนี่ยจะเขียนว่า Travis Scott เป็นตัวหนังสือกลับด้านเนาะแล้วอีกข้างหนึ่งก็เขียนว่า Air Jordan ป้ายสีฟ้านะครับผมเป็นกลับหัวเหมือนกัน ตัว Air เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมตุ่ม Air จะเป็นสีแดง midsole เนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีขาว
Okay.
ซึ่งดูตัดแล้วสวยมาก คู่นี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยวันที่ เก้า เดือน หก ปี สองพันสิบแปด นะครับผมราคาป้ายของมันเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับผมทั้งราคาตัวราคาป้ายของตัว Air Jordan โฟร์เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับอิงจาก StockX แล้วมาคูณกับ สามสิบสอง ผมไม่รู้ว่าป้ายไทยมันเท่าไหร่นะอาจจะ เจ็ดพัน บาท มาดูกันที่ราคา resale ที่ขายกันล่าสุดนะ ผมอิงจากเว็บ StockX นะครับ เจ็ดร้อยห้า สิบห้า เหรียญครับผมได้เท่ากับ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทโอ้ยขึ้นประมาณ สาม เท่า มันสวยนะ แล้วผมคิดว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆ พวกรองเท้าจาก Travis Scott เนี่ย ส่วนใหญ่ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ตก ใครที่เป็นสาวก Travis เนี่ย อย่างผมเนี่ย ก็ยังอยากได้มาสักคู่เลย ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บตังค์อยู่นะครับ คู่นี้ก็เก็บ คิดว่าไม่คู่นี้ก็กะจะซื้อเป็น Air Force One ซึ่งแพงมากๆ
Okay.
เดี๋ยวไปดูอันดับที่สามครับ โอเคครับ มาถึงอันดับที่ สาม กันแล้วนะ อันดับที่ สาม เนี่ยจะเป็น Nike Air Force One Travis Scott เหมือนกัน แต่จะเป็นสีเซาผมไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่า ไม่ใช่สีขาวนวลแต่เป็นสีที่ครีมหน่อย ออกเหลืองๆ ขาวออกเหลืองๆ เออ ประมาณนี้ ความเป็น signature ของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมีสีของผ้าใบที่แตกต่างกับตัวแรกนะครับ อย่างเดียวเลยจากที่ดูนะครับผมแล้วทั้ง สอง ตัวเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับ มันจะมีเส้น reflect ทั้ง สอง ตัวเนี้ทั้งสีขาวแล้วก็สี Sol ตัวเนี้ยจะมีเส้น reflect ที่เวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยปกติที่ถ่ายมาเนี่ย reflect จะเป็นสีขาวปกตินะครับ แต่ตัว Travis Scott ตัวเนี้ยไม่ใช่นะครับ จะเป็น reflect สีเขียว สีแดง สีขาวเงี้ย สีน้ำเงินบ้างตัดกันไปตัดกันมา ซึ่งผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ถ่ายกลางคืนก็สวย ถ่ายกลางวันก็สวย เข้ากับทุกชุดที่เราใส่มากๆ ตัวสีไอ้ Sol ตัวนี้นะครับผม signature ก็เหมือนกันหมดเลยนะ ทั้ง grille ทั้งโลโก้ Cactus Jack นะครับผม midsole เนี่ยจะออกสีครีมนะครับผม แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นพื้นยางสีเหลืองเนาะเอ่อ swoosh เนี่ยมีเปลี่ยนเหมือนกันโลโก้ข้างหลัง Nike เนี่ยก็กลับหัวเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมมาพูดกันถึงราคานะครับ ตัว Sol เนี่ยเปิดตัววันที่ สิบ เดือน แปด ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ราคาป้ายของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยก็เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท ราคา resale ของตัวสีเอ Sol ตัวนี้จะเบากว่าตัวตัว Air Force หนึ่งร้อย อิงจาก StockX นะ ย้ำว่าอิงจาก StockX นะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย เหรียญนะครับ เก้าร้อย เหรียญพอเอามาคูณกับ สามสิบสองเนี่ยจะได้เท่ากับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท แพงแพงได้ใจจริงๆนะครับ ไปที่อันดับที่สี่ครับ มาถึงอันดับที่สี่ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นคู่นี้ เพราะผมก็เพิ่งมาเคยเห็นเหมือนกัน ผมยังงงเลยว่า Travis Scott เนี่ยมา collab กับโมเดลนี้ด้วยเหรอ แล้วก็ราคาถูกกว่าคู่อื่นมากนะครับ เป็น Travis Scott X กับ Air Jordan สามสิบสาม นะครับผม เป็นสี Army Olive ผมยังงงเลยว่า Travis Scott มาทำกับคู่นี้ด้วยเหรอ เป็นสีเนี่ยตัว colorway ของมันเนี่ยนะครับ จะเป็นสีเขียวประมาณทหารอะเขียวขี้ม้า แล้วก็ตัดกับสีดำสีขาว แล้วก็มีสีน้ำตาลที่ดูตัดกันแล้วก็ดูลงตัวนะ signature ของตัว Army Olive เนี่ยที่แตกต่างกับ Air Jordan สามสิบสาม ทั่วไปเนี่ยความแตกต่างเนี่ยอยู่ที่ลิ้นของรองเท้าครับผม ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นโลโก้ Cactus Jack ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลโก้ Jumpman ของ Air Jordan จากที่ดูเนี่ยความแตกต่างมีแค่นี้จริงๆ ทั้งสีทั้งอะไรที่ตัดกันแล้วก็ดูสวยเนี่ยมีโลโก้ Cactus Jack อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สีที่ Travis Scott ชอบเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณออกเข้มๆนะจากที่ดูหลายๆคู่ที่ทำมา นอกจากสีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีออกเข้มๆนะครับผมคู่นี้เนี่ยเปิดตัวในวันวาเลนไทน์เออวันที่ สิบสี่ เดือนสองนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับผมตัว Air Jordan สามสิบสาม ได้เปิดตัวราคาป้ายนะครับผมตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับผมถ้ามาเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอันนี้ผมคูณ สามสิบสอง นะอืมก็ได้เท่ากับ ห้ พันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม ราคาขายเนี่ยอิงจาก StockX ที่เพิ่งขายไปนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยก็พอมาคูณ สามสิบสอง เนี่ยก็จะได้เท่ากับ แปดพันแปดร้อย บาท ผมชี้ทางให้ละกันถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับ เมื่อวานเดี๋ยวผมเปิดในกลุ่ม Facebook Air Max Thailand เนี่ยเขาขายกันอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส ใครอยากได้เข้าไปซื้อได้เลย คือรองเท้าเนี่ยผมว่าสวยไม่สวยอยู่ที่คนใส่ ถ้าเราใส่แล้วเราคิดว่ามันสวยเนี่ยมันก็สวยครับ ถ้าใครชอบก็ซื้อนะครับ ถ้าเราใส่แล้วเราชอบ เรามีความสุขกับมันเนี่ย แล้วราคาเรารับได้เนี่ยซื้อเลยครับ ไปที่อันดับที่ห้าครับผม มาถึงอันดับที่ห้าแล้วครับผม อันดับที่ห้าเนี่ยผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยคนที่อยู่ในวงการ sneaker ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักเพราะว่าราคามันแพงมากแพงจริงๆนะครับผม ใครที่รู้จัก Travis Scott เนี่ยก็น่าจะรู้จักจากคู่นี้เนี่ยแหละนะครับผม มันก็คือ Air Jordan วัน High Travis Scott สีน้ำตาล Colorway เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีขาวตัว detail ของมันเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยจะให้ดูนะครับจะเป็นหนังนะครับหนังพรีเมียมเลยล่ะสีขาวตัวสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นหนังกลับซึ่งตัวนี้เนี่ย detail เยอะมากทั้งข้างหลังเนี่ยความเป็น signature ของตัวนี้เนี่ยนะครับผมโลโก้ Nike เนี่ยจะสลับกลับด้านนะครับผมข้างหนึ่งเนี่ยจะสลับอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลโก้ Nike ธรรมดา อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นข้างของโลโก้ Nike ธรรมดาเนี่ยเมื่อเราถ่ายแฟลชนะครับจะมีโลโก้ของ Cactus Jack เนี่ยขึ้นมาเป็น reflect นะแล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นโลโก้ Cactus Jack นะครับ upper ก็เป็นลิ้นดูแล้วเป็นลิ้นฟองน้ำปกติของไซ Air Jordan วันนะครับผมตัว midsole เนี่ยเป็นสีประมาณออกเหลืองๆนะครับผมแล้วก็พื้นข้างล่างเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะตัวนี้เนี่ยเปิดตัววันที่
Okay.
สิบเอ็ด นะครับผมเดือน ห้า ปี สองพันสิบเก้า นะเปิดตัวที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยมาเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับผม ห้าพันหกร้อย บาทขึ้นมากี่เท่าลองทายกันนะครับราคาขายล่าสุดของตัวนี้เนี่ยนะครับเทียบจาก StockX นะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับผมถ้ามาเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะได้ประมาณ สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ความพรีเมียมทั้งโลโก้ Swoosh Nike ที่ไม่มีใครเคยทำเอามากลับด้านนะครับ หนังกลับที่ดูพรีเมียมมากๆนะครับผมโลโก้ Cactus Jack ที่เป็น reflect แล้วก็ข้างหลังสัญลักษณ์ Cactus Jack ที่ดูสวยมากๆนะครับไปที่อันดับที่หกกันเลยครับ โอเคครับมาถึงอันดับที่หกกันละเป็นจอแดนหกจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมจะเป็นสี เขาเรียกว่า Medium Olive นะครับเพื่อนบางคนอาจจะเคยเห็นใน เอ็ม วี Hot ของ Young Thug นะครับที่ feat กับ Gunna แล้วก็ feat กับ Travis Scott Travis Scott เนี่ยใส่คู่นี้ใน เอ็ม วี นะลองไปดูได้นะครับผม colorway เนี่ยจะเป็นสีเขียวประมาณเขียวขี้ม้าเหมือนเดิมตัดกับสีขาวออกเหลืองนะครับจากพื้นมันเนาะแล้วก็มีสีดำแต่งตัวง่ายครับตัวนี้ใส่ ใส่ง่ายนะครับ ความแตกต่างที่ต่างจากจอแดนหกธรรมดาเนี่ยแตกต่างกันที่ตัวข้างหลังนะครับที่เขียนว่า Cactus Jack เนาะแล้วก็ตัว upper เนี่ยที่จะมีหมุดกันเชือกหลุดเนี่ยเขียนว่า Cactus Jack สีส้มเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีหูหิ้วและ signature อีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ครับนั่นคือกระเป๋าครับมีกระเป๋าเอาไว้ใส่ของในรองเท้าได้ด้วยนะครับเป็นกระเป๋าเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมเปิดเป็นเป็นหมุดน่าจะเป็นกระดุมนะเปิดดูได้นะครับผมใส่ของได้ใส่ลงใส่เหรียญตัวนี้เนี่ย signature อีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยคือตัว midsole ครับตัว midsole เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะ glow in the dark นะในตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเรืองแสงออกมาได้นะครับเฟี้ยวนะผมคิดว่ามันสวยมากเลยนะครับผมเท้าเราเนี่ยจะมีเหมือนเป็นแสงสีเขียวเล็กน้อยนะแต่มันก็ไม่น่าสว่างมากผมไม่เคยใส่เหมือนกันนะตัว detail เนื้อผ้าของมันเนี่ยจะเป็นดูแล้วเนี่ยเป็นหนังกลับซะส่วนใหญ่อีกแล้วนะครับผมเชือกจะเป็นสีเขียวนะซึ่งผมว่าเป็นเป็นหนังอันนึงที่มันดูแลยากแนะนำให้ฉีดสเปรย์กันน้ำไว้นะมันจะง่ายมากๆเลยนะครับผมโอเคตัวนี้เนี่ยเปิดตัววันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม สองพันสิบเก้า นะครับปีที่แล้วนี่เองเนาะในราคา สองร้อยห้าสิบ เหรียญผมยังจำได้อยู่เลยคู่นี้ผมไปกดในเว็บ Nike แล้วผมไม่ได้นะครับสองร้อยห้าสิบ เหรียญครับผมจำไม่ผิดวันนั้นผมซื้อเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน บาทเออแต่ว่าไม่ได้นะแค่เหมือนไปจับเฉยๆอะดวงไม่มีในราคา StockX ก็ แปดพัน บาทแต่ผมจำไม่ผิดราคาตอนนั้นเนี่ยว่าน่าจะประมาณ เจ็ดพัน หรือ เจ็ดพันสองร้อย เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะมาดู resale กันครับ resale ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ เหรียญนะก็เท่ากับ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาทผมเห็นในกลุ่ม Air Max Thailand นะครับผมก็ขายประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ประมาณเนี้ยได้ประมาณบางทีก็มีมือสองมือหนึ่งบ้างลองหากันดีๆนะครับผมอันนี้แนะนำชี้ชี้ทางให้เนาะไปที่อันดับเจ็ดครับมาที่อันดับเจ็ดครับผมอันดับเจ็ดเนี่ยจะเป็นคู่ที่เพิ่งเปิดตัวเร็วๆนี้เองนะมาพักหนึ่งแต่เป็น Air Force One เหมือนกัน Low Travis Scott แต่เป็น Cactus Jack โอเคครับผมมาดูกันที่ตัว detail ของรองเท้าเนี่ย Colorway ตัวนี้เนี่ยจะดูมีความหลากสีนิดนึงแต่ว่าตัวสีของมันเนี่ยผมดูแล้วนะมันจะเป็นสีที่ทึบนะครับผมและ detail ตัวนี้ถือว่าเยอะมากผ้าแต่ละอย่างที่ใส่เข้าไปแต่ละสีเนี่ยผ้าส่วนใหญ่ชนิดที่มันแตกต่างกันมากเลยนะตัว toe box เนี่ยดูแล้วเนี่ยจะเป็นตัวหนังกลับที่สั้นๆหน่อยตัวรองเท้าเนี่ยจะมีทั้งผ้าฟูกนะครับผมผ้าเป็นผ้าผ้าใบธรรมดาก็มีหนังกลับตัวหนังสือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ Cactus Jack นะครับผมที่เป็นภาษารัสเซียเนี่ยก็คือ Cactus Jack Record ไอตัวหยักๆเนี่ยก็เขียนว่า Cactus Jack เหมือนกันนะครับผมคิดว่า Travis Scott น่าจะใส่มาเป็นเพื่อลายมากกว่าเป็นโลโก้เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันใส่ง่ายนะแล้วตัวความเป็น signature ของตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าผ้าที่แตกต่างสีที่แตกต่างแล้วก็มีโลโก้ Cactus Jack นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยมีเชือกนะครับผมข้างบนที่มันดูทึบๆเนี่ย Travis Scott เนี่ยได้เอาผ้าเนี่ยเป็นเหมือนตัวรูดซิปอะเออแล้วเอามาใส่ กับข้างบนเอาเชือกร้อยกับตัวแผ่นผ้าข้างบนแล้วก็ปิดซิปซึ่งดูไม่มีใครเคยทำเลยนะเอาซิปมาปิดมันดูสวยมากเลยตัวนี้เนี่ยมันมันจะสลับกันนะครับเป็นผ้าฟูกกับผ้าใบธรรมดาจากที่ดูนะครับเป็นสีกรมท่ากับสีน้ำเงินซึ่งดูตัดกันดีมากๆเราสามารถ modify เอาสีน้ำเงินไปอยู่กับสีน้ำเงินก็ได้เพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันให้มาให้แบบนี้มาสองคู่นะครับผมเราสามารถถอดซิปเนี่ยแล้วก็เอาของอีกข้างเนี่ยมาติดกันแล้วจะได้เป็นสีอีกแบบหนึ่งเราสามารถ modify ได้สำหรับคู่นี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในเว็บ Nike นะแต่ผมกดนะแต่ก็ไม่ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยราคาป้ายเนี่ยอิงจาก StockX เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะก็เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับเปิดตัวเนี่ยวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเก้า ส่วนราคา resale ที่เขาขายกันตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญนะค่ารองเท้าที่ขายไปล่าสุดราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันก็ประมาณนี้ในกลุ่ม Air Max Thailand เนี่ยก็ประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ผมเคยไปเห็นมาแล้วล่ะคู่นี้ผมว่ามันมันก็มีความสวยแล้วก็ detail เยอะนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหากันได้ในกลุ่ม Air Max Thailand อะไรต่างๆตอนนี้ก็มีขายยังมีขายอยู่นะครับคนเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปดูได้นะครับผมไปที่อันดับต่อไปดีกว่าครับ มาที่อันดับที่แปดครับผมอันดับที่แปดเนี่ยผมเรียงผิดนะขออภัยด้วยนะเป็น Air Jordan วัน Low Travis Scott เหมือนกันนะครับผมเป็น Air Jordan วัน Low โอ จี Travis Scott ใครน่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะเป็นรุ่นที่ทำต่อจากตัว High เลยนะแต่ตัวนี้เป็นตัว Low แทน detail ก็เยอะนะครับผมเหมือนกันเลยครับตัวความแตกต่างของมันเนี่ยก็คือโลโก้ Nike ที่กลับด้านเนาะตัวเนี้ยโทนสี colorway ของมันเนี่ยจะเป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะครับที่ตัดกันแล้วก็จะมีสีขาวของตัว Swoosh Nike เนี่ยที่เป็นกลับด้านเนี่ยสีขาวนะครับผมข้างเนี่ยจะเป็นสี น้ำตาลเหมือนปกติเลยนะครับ signature ของตัวนี้เนี่ยก็คือโลโก้ที่กลับหัวเนาะแล้วก็จะมีโลโก้ Cactus Jack ข้างหลังข้างนึงเนี่ยจะเป็นเขียนว่า Air Jordan อีกข้างนึงเนี่ยจะเป็นโลโก้ Cactus Jack และทางขวาเนี่ยถ้าใครจำอันดับที่เป็น Air Jordan วัน High ได้นะครับเอ่อตัวโลโก้ที่ผมบอกว่าเป็นโลโก้ Nike ธรรมดาเนี่ยมันจะเขียนว่า Cactus Jack ที่เป็น Reflect แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเขียนว่า Cactus Jack เหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นสีแดงตัวนี้เนี่ย
Okay.
วัสดุเนี่ยตัวสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นหนังกลับนะส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นผ้าใบธรรมดานะครับผม midsole midsole จะสีออกครีมหน่อยขาวออกเหลืองๆนะครับผมส่วนพื้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเนาะตัวนี้ราคาก็ถ้าใครคิดว่าอยากลดราคาลงมาหน่อยอยากได้ Swoosh Nike ที่มันกลับหัวเนี่ยผมแนะนำว่าซื้อ Low เอ่อตัวนี้เนี่ยเปิดตัวที่ ยี่สิบ เดือนเจ็ดนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะเปิดตัวในราคาหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญได้เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทราคาเนี่ยมันขึ้นไปหลายเท่ามากเลยนะราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาตอนนี้ที่ขายล่าสุดก็คือเจ็ดร้อยสิบห้าเหรียญก็คือ สองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทประมาณห้าเท่าเกือบห้าเท่าหกเท่าอ่ะซึ่งมันเยอะมากนะครับใครสนใจลองไปหาดูได้ในกลุ่ม Air Max Thailand ตัวนี้มีขายอยู่แล้วนะมีขายเรื่อยๆคนขายมือทรงมือสองเนี่ยเยอะแยะครับใครสนใจไปซื้อได้เลยไปที่อันดับต่อไปครับมาถึงอันดับที่เก้ากันแล้วครับคู่นี้นะครับผมเป็น Nike เอส บี Dunk Low Travis Scott น่าจะเคยเห็นกันนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเองนะ สดๆ ร้อนๆเลย ตัวนี้เป็นคู่ล่าสุดที่เปิดตัวไปแล้วเนาะตัว detail ของมันเนี่ยเหมือนกันครับ detail ตัวนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็สวยครับ คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาที่ผมดูมานะ กระแสของ Nike Dunk Low เนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับ เพราะ Dunk Low เนี่ยเคยดังไปประมาณหลายปีก่อนหน้านี้แหละ ก่อนผมได้รองเท้าเนี่ย ตัวเนี้ยตอนเนี้ยทั้ง Off-White ทั้ง Travis เนี่ยเริ่มเอาตัวโมเดล Dunk Low เนี่ยเอามาคืนชีพ detail ของตัวนี้เนี่ยตัว Travis Scott ตัว Dunk Low นะครับผมก็จะเป็นผ้าเนี่ยใครเคยเห็นผ้าโพกหัวของพวกแรปเปอร์ป่ะ Travis Scott เนี่ยได้เอาลายพวกนี้เนี่ยมาใส่ในรองเท้านะครับผมแล้วก็จะมี colorway ที่ออกไปทางสีสีทรายนะครับผมความเป็น Travis Scott ในที่แตกต่างกับโมเดลอื่นเนี่ยผมว่ามันคือทุกส่วนเลยนะตอนนี้จากที่ดูนะครับทั้ง swoosh เนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยข้างข้างในเนี่ยจะเป็น swoosh สีชมพูอีกข้างข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับผมส่วนผ้าที่คลุมด้วยที่เป็นผ้าโพกหัวที่ผมบอกอะที่เป็นสีดำทั้งหมดอะความพิเศษของมันคือเราสามารถกรีดมันได้กรีดมาแล้วข้างในเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งมันจะออกสีขาวๆแล้วก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับผมส่วน
Okay.
detail ตัวอื่นเนี่ยตัวที่เป็นตัวหนังสือรัสเซียก็เหมือนเดิมครับโลโก้ Cactus Jack ของตัว Travis Scott เองนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็น detail ที่แตกต่างของ Travis Scott กับ Dunk Low ธรรมดาเนี่ยทั้งก็จะเป็นลิ้นนะครับผมลิ้นเนี่ยตามสไตล์ของ Dunk Low เอส บี อยู่แล้วนะครับก็ลิ้นเนี่ยมันจะออกหนาๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ Cactus Jack อยู่ตรงลิ้นเนาะอีกส่วนหนึ่งที่เป็น signature เด่นสุดๆของตัวคู่นี้นะครับก็คือเชือกเชือกของ Travis Scott ที่เอามาใช้เนี่ยเชือกมันมีขุยๆอ่ะเป็นเชือกกลมแหละมันเป็นเชือกขุยที่หลายๆคนไม่ชอบบางคนจะไม่ชอบนะมันเหมือนเชือกฟางอ่ะเอาฟางมาร้อยอ่ะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยก็มีเชือกแถมนะครับไม่ไม่ใช่ว่าตัวเดียวก็จะเป็นเชือกธรรมดาที่แถมมาก็มีแต่ว่าเชือกที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นเชือกประมาณนี้ซึ่งผมว่าสำหรับผมนะอันนี้ความคิดผมนะผมว่ามันก็ไม่ได้ดูแย่แล้วมันแตกต่างด้วยนะ เอ่อตัวนี้เนี่ย midsole เนี่ยจะเป็นสีครีมออกเหลืองนะครับพื้นจะเป็นสีเหลืองเนาะวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผ้านะครับผ้าเลยแหละผ้าสวยๆส่วนใหญ่แล้วก็ตรง toe box เนี่ยผมเดาว่าเป็นหนังกลับหนังกลับยันลิ้นรองเท้าเลยนะตัวนี้เนี่ยเปิดตัววันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสองนะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเปิดตัวในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะตัวนี้เนี่ย exclusive สุดเขาบอกว่าเปิดในแค่ร้านสเก็ตบอร์ดร้านที่ทำพวกสเก็ตบอร์ดเท่านั้นเลยนะในเว็บผมเขาไม่ได้เอามาลงในเว็บนะตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทมาดู resale ครับตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ resale เนี่ยขายไปล่าสุดคือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทขึ้นมาหลายเท่ามากเพราะว่าตัวนี้มีทั้ง detail ที่ผ้าเนี่ยมีสองชั้นแล้วก็เชือกที่แตกต่างลิ้นที่แปลกใหม่สีที่ดู ใส่เข้ากับทุกชุด ซึ่งถือว่าสวยมากๆ ในกลุ่มก็มีขายนะครับ ถ้าใครอยากได้ลองใครสนใจเนี่ยลองไปดูในกลุ่ม Air Max Thailand ได้เหมือนเดิม ประมาณ สาม ผมเคยเห็นเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าบาท สอง สองหมื่น ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำตัวเนี้ยใครสนใจลองไปดูครับผมมาถึงอันดับสุดท้ายครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วครับผมเออตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวออกมาขายนะ แต่ราคาเนี่ยมันมีใน StockX แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเนี่ยได้มาได้ยังไงนะครับผม แต่ว่าข่าวลือเนี่ยมันออกมาเยอะมากว่าจะตอนแรกเนี่ยจะออกวันที่ปลายเมษา แล้วก็จะมี หนึ่ง พฤษภาที่ตอนที่เอ่อ Travis Scott X Fortnite ขายในเว็บขายขายในเว็บ Travis Scott อะ Travis Scott Shop อะเราก็คิดว่ามันจะเปิดตัวในเว็บ Travis Scott Shop ด้วยซ้ำผมได้ข่าวว่ามีคนรอตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้าอะว่ารอกดรองเท้า แต่ก็ไม่มี แล้วก็เหมือนว่ามีข่าวว่าจะย้ายไปที่วันวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภานะครับ นั่นก็คือโมเดล Nike X Travis Scott Air Max สองเจ็ดศูนย์ React Cactus Trail เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ ยังไม่เปิดตัวเลยนะ ยังไม่ได้วางขายจริงๆนะครับผม มาในโมเดล Air Max สองเจ็ดศูนย์ React Detail เนี่ยมีทั้งหนังกลับ แล้วก็น่าจะเป็นผ้า น่าจะเป็นผ้าใบนะครับผม ตัว midsole ที่ดูเก่า Travis Scott เนี่ยจะชอบทำรองเท้าประมาณสีประมาณน้ำตาลถ้าใครสังเกต สีจะหม่นๆจางๆหน่อย ไม่ค่อยจี๊ดมากเท่ามีคู่เดียวก็คือคู่สีฟ้านะครับ ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมผ้าจากที่ผมดูเนี่ยดูในเว็บ StockX นะครับผมจะเป็นผ้าใบเนาะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยตรงประมาณ toe box จะเป็นสีน้ำตาล หลังรองเท้าหน่อยเนี่ยจะเป็นหนังกลับ midsole เนี่ยจะเป็นสี เหมือนว่าเป็นสีขาวแล้วเหมือนว่าเราเอากาวมาทากาวสีเหลืองๆอ่ะเออเป็นรอยอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็แอร์เนี่ยก็จะมีสีเหมือนสีกาวแอบๆเล็กน้อยนะพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นสีขาวนะจากให้ดูเอ่อ detail ของมันอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือตัวหลังรองเท้าเนี่ยจะมีปักเป็นโลโก้ของ Cactus Jack เหมือนกันก็เชือกเนี่ยอาจจะออกสีขาวนะครับผมแล้วก็มีสีเทาของตัวกรอบเชือกเล็กน้อยเนาะ ลิ้นเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับผมเขาจะทำให้ดูเก่าๆหน่อยนะราคาป้ายเนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมเช็คจากเว็บ StockX อย่างเดียวเลยนะราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญซึ่งมันเท่ากับ หกพันแปดสิบ บาท อันนี้ผมไม่แน่ใจนะคู่นี้เป็นคู่เดียวที่ผมไม่แน่ใจเพราะมันยังไม่เปิดตัวจริงๆวันที่เปิดตัวก็ยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะครับแต่มีคนมาขายแล้วเดี๋ยวมาพูดถึง resale กันดีกว่า resale เนี่ยขายไปล่าสุดเนี่ยไซส์ แปดจุดห้า นะครับผม หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ซึ่งเอามาคูณกับ สามสิบสองเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ผมคิดว่าพอมันเปิดตัวจริงๆเนี่ยราคาอาจจะ drop ลงมา เพราะตอนนี้บางคนอาจจะอยากใส่ก่อนเท่ก่อนถูกป่ะใน StockX สามารถกดได้มีขายอยู่ แต่ไม่รู้ว่าครบทุกไซส์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะก็มีประมาณนี้ครับผมเออเป็นไงบ้างครับสิบคู่มีสักคู่ไหมที่ผมบอกว่าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นอ่าเรามาคุยกันได้คอมเมนต์กันได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Phil on Feet ด้วยนะครับผมฝาก ไอ จี ช่องด้วยลองไปติดตามกันในคลิปโปรโมทเนี่ยจะมีอยู่ใน ไอ จี นี้นะฝากติดตามด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากเลยคลิปต่อไปฟิลจะพาไป on feet ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน